วัสดีค่ะแม่น้องเซมอ่านไม่ เมื่อกี้ข้อความ ค้างนะทุกคน สวัสดีคุณไพบูลย์ยายแดงบอกไม่เห็นข้อความนะคะว่าเห็นคอมเมนต์แม่น้องเซมแต่เลยไปเอาโทรศัพท์เครื่องไม้มาเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดยังไงบ่เห็นยายแดงสวัสดีจ้าสาวนุชบอกยายแดงจะไปน้ำตุกข่อยบ่นี่ ไปบ้านไอ้เกิดน้ำตุกข่อยบ่ตุกข่อยนัดกันอยู่ข้างลำโพงใหญ่เนาะค่ะเนาะไปกันนะ ได้เท่าไหร่แล้ว50แล้ว สวัสดีสาวโน้ตโน้ตเนาะค่ะเนาะอ่านสาวนกสาว อ่านถูกไหม ยายแดงได้ค่ะเราใส่เสื้อแดงเด้อเจอกันหน้าเวทีขางลำโพงเจอกันขางลำโพงเด้อ50 นาทีแล้ว สวัสดีสาวนุชคอมเมนต์มาค่ะไปฟังหมอลำบ้านยายแดงมาค่ะฝากขนมไว้ด้วยยายแดง แม่น้องภูมิไปบ้านยายแดงมานะคะเนาะไปฝากขนมไปฝากไว้ห้ามไปเอาขนมบ้านยายแดงมา เนาะค่ะเนาะตาไพบูลย์ไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้ะไปอาบเลยจะลืมเอาน้ำแข็งไปด้วยนะสาวนุชเดี๋ยวแม่น้องเซมจะเป็นกับแก้มเนาะค่ะเนาะเราไปเจอกันข้างลำโพงใหญ่ทุกคนให้ใส่เสื้อแดงเราจะได้จำกันง่ายๆพอไปถึงบ้านคุณบุญเกิดเราจะได้รู้ เพราะยายบุญเกิดเราใจดีพี่น้องสมซื่อเล่าใจดีไหลไปเรื่อยๆโอ้ยยายแดง เพื่อนค่อยบ่ไหวแล้วค่อยเมื่อยแล้วเนาะเมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวนุชก็ไม่บายไปอาบน้ำเนาะค่ะเตรียมตัวไปบ้าน ไหลไปเรื่อยๆเพื่อนกำลังเข้ามา แม่น้องเกษมเหนื่อยเนาะค่ะเนาะเอาเป็นชั่วโมงเดียวกำลังดีนะคะเนาะแม่น้องเกษมขอไลฟ์1 ชั่วโมงเด้อเพื่อนเด้อ เพื่อนยายแดงฝากพี่เพนด้วยนะยายแดงก็สวัสดี พี่เพนสวัสดียายแดงค่ะ พี่เพนจะไปอาบน้ำเด้อไปอาบน้ำเตรียมไว้เด้อค่ะแม่น้องภูมิก็ออกไปอาบน้ำแต่งตัวไว้นะทุ่มหนึ่งเราจะไปกัน ยายแดงสวัสดีพี่เพนค่ะ สวัสดีพี่เพนค่ะเพิ่นว่า ไปอาบน้ำเด้อเจอกันไผที่ออกไปอาบน้ำกับไปเพราะไงไปทูนจะออกไปและตีผู้บ่าวผู้เดียวนี่ บอกว่าท่านผู้สาวเลยบอกออกไปแล้วมั่งพ่อใหญ่ไปทูนนี่ ไปอัน พ่อใหญ่ไปทูนจะออกไป ให้พี่ๆใส่กุญแจให้ยายแดงด้วยค่ะให้พี่ๆใส่กุญแจให้ยายแดงด้วยเนาะ ยายแดงใส่กุญแจให้ยายแดงด้วยว่าสันดิ ยายแดงใส่นอ เอาแม่น้องเซมคือหาคอมเมนต์บ่พ้อฮะนี่ ยายแดง อ้าวคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์แม่น้องอาเซมไม่ขึ้นเลยขึ้นอยู่ห้องนี้ แม่น้องภูมิขึ้นอยู่ห้องนี้แต่ห้องหลักใส่ไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีเลย ยายแดงเจ้าก็คอมเมนต์ข่อยมาอีกจะคอมเมนต์กันนะ สวัสดีพี่เพน ยายแดงล้างถ้วยอยู่ค่ะเม้นไม่ได้ช่วยมุงหลังคาให้ยายแดงนะคะเพื่อนๆ ใส่บ่ได้ ยายแดงจะได้มาบ้านแม่น้องภูมิได้อ๋อ ทำไมไม่ได้เห็นคอมเมนต์อยู่ตรงนี้มันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วแม่น้องภูมิเดี๋ยวยายแดงเข้ามาบ่อยๆกดตรงซ้าย กดตรงซ้ายซ้ายมือกดตรง หาไม่ได้เหมือนกันกดตรงซ้ายกดตรงไหนที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ที่เป็นอันสี่เหลี่ยมเป็นบ่ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นบ่แม่น้องภูมิ ที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมหรือกากบาทมันมีกากบาทด้วย กดตรงไหนเนาะไม่เห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์หายจ้าคอมเมนต์หายทุกคน คอมเมนต์ไม่เห็นเลย คอมเมนต์จะไปหายายแดงไม่เห็นนี่แหละนั่ง ไลฟ์อย่างนี้แหละถูกต้องเพื่อนขอบคุณมากอ๋อแต่ว่าในบ้านหลักไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะเนาะไม่ต้องเซมมาตรงสี่เหลี่ยมตรงสี่เหลี่ยม แล้วกดไปตรงไหนคะ ตรงสี่เหลี่ยม ก็กดคอมเมนต์ตรงสี่เหลี่ยมก็กดคอมเมนต์ ตรงสี่เหลี่ยมแล้วก็กดคอมเมนต์ไม่มีเลยจ้ะ ตรง